เก่งมากนักแสดงหนุ่มคนนี้ขึ้นแท่นพระเอกคนล่าสุดของวงการ เป็นนักร้องนักแสดงดีเจและพิธีกรชาวไทย โดยเขาเป็นที่รู้จักในบทมิ่งขวัญในละครเดือนเกี้ยวเดือน Two Moons The Series สำหรับคิมม่อน วโรดม ซึ่งล่าสุดคิมม่อนได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกป้ายแดงเต็มตัว ในละครเรื่องล่าสุดอย่างเจ้าหญิงหลงยุค ที่งานนี้จัดเต็มควบสองคาแรคเตอร์ที่แตกต่างอย่างชัด ซึ่งคิมม่อนเปิดเผย การมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ยอมรับว่าทุกอย่างใหม่หมด ถามว่ายากไหม ยากต้องทำการบ้านเยอะ ไม่เคยเล่นบู๊ ไม่เคยฟันดาบ ไม่เคยเล่นย้อนยุคไปพีเรียด ไม่เคยพูดคำราชาศัพท์ แล้วเป็นพีเรียดเรื่องแรกในชีวิต ซึ่งบุคลิกของเราไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดูผู้ชายมากๆ เราจะขี้เล่นมากกว่า ก็ยากนะ มันจะเกร็งด้วยตรงที่ใจเราไปโฟกัสบท แต่ต้องมีท่าทางน้ำเสียงที่สุขุม ทำการบ้านหนักนิดนึง ก็ไปหาหนังเก่าๆดู พวกสุริโยไทยหรือหนังไทย ที่มีนักรบอะไรแบบนี้ เลือกดูยุคที่ภาษาคล้ายๆกับบทที่เราได้รับ หัดฟังหัดพูดกับตัวเอง ดูให้เรามีภาพในหัวเยอะๆ แล้วเราจะถ่ายทอดออกมาได้